อ่านบ่ทันนะ
อินบ็อกถ้าไผ่บุถ้าไผ่ที่เอาเนาะอินบ็อกหาแม่ค้าเลยเด้อแม่ค้าอ่านบ่ทันแบบคอมเมนต์มันมารัวๆเลยนะลูกค้า ลูกค้าจ๋าวันนี้ต้องได้
ขายเก่งมากขายเก่งจริงขายผักอบคือถ้าใครไปดูคลิปที่ยาวกว่านี้นะก็จะเห็นเลยว่าน้องแบบขายของเก่งจริงแล้วก็อยากจะช่วยที่บ้านขายผักอบตอนนี้ผักอบกำลังฮิตมากไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือฝั่งสปปลาวน้องเขาก็ช่วยที่บ้านขายแล้วก็ขายด้วยสไตล์นี้แหละค่ะแล้วจริงๆกิริยาหรือวิธีการพูดน่ารักมากเลยนะคะน้องแซนดี้ค่ะแม่ค้าตัวน้อยอายุแค่สิบขวบเท่านั้นเองน้องเนี่ยอยู่ทางสปปลาวไลฟ์สดขายในแฟนเพจ Facebook ร้านแม่ค้าน้อยร้อยลีลา by พี แอนด์ แอล Shop กลายเป็นกระแสความชื่นชมน่ารักข้ามประเทศเลยล่าสุดได้มีการพูดเปิดใจนะคะกับน้องแซนดี้หรือว่าเด็กหญิงจันทิดาสุขจำปาและนางสุดาจันทร์ศรีหบุตรผู้เป็นแม่แซนดี้บอกแบบนี้ค่ะให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่า สามเหตุผลที่ตัวเองมาไลฟ์สดเพราะว่าน้องๆอ่ะแอบนะคะเอ่อแม่เนี่ยขายสบู่เล่นๆในเพจ Facebook ของแม่เป็นการไลฟ์สดเล่นๆเห็นจากเพื่อนๆทำกันปรากฏว่ามีคนสนใจจริงๆซึ่งน้าชายเจ้าของเพจขายของเข้ามาเห็นก็เลยชวนมาไลฟ์สดขายสินค้าโดยเริ่มจากนำของกินมาไลฟ์สดก่อนคนดูเข้ามามาก หกถึงเจ็ดพัน คนก็เลยทำให้เธอนั้นเริ่มมีชื่อเสียงค่ะ แม่แซนดี้บอกว่าตอนเห็นลูกแอบไลฟ์สดก็ถามว่าทำอะไรก็ยังงงๆอยู่เพราะปกติลูกสาวอะแม่บอกว่าอยู่กับแม่ไม่ค่อยพูดเรียบร้อยนะคะซึ่ง ตัวจริงแตกต่างจากการไลฟ์สดมากน้องแบบพูดไม่ค่อยเก่งตอนแรกคนเข้ามาดูหลักร้อยเพราะปกติเพจ Facebook ของตนไม่เคยไลฟ์สดก็ไม่ได้มีใครรู้จักมากมายหลังจากนั้นเลยอนุญาตค่ะให้ลูกสาวเริ่มที่จะไลฟ์สดขายของกับน้าโดยมีสินค้าหลายอย่างช่วงแรกๆมีการเตรียมบทให้แต่เตรียมแค่ครั้งเดียวแหละที่เหลือลูกสาวจัดการพูดเองหมดเลยทั้งนี้เนี่ยก็จะให้ลูกสาวเนี่ยไลฟ์สดในช่วงวันศุกร์วันเดียวเท่านั้นแม่น่ารักมากเห็นไหมคะวันศุกร์วันเดียวเท่านั้นภูมิใจในตัวลูกสาวมากๆน้าให้ค่าตอบแทนครั้งหนึ่ง เจ็ดถึงแปดพัน บาทเลยนะแซนดี้ก็บอกอยากทำอ่ะอยากหาเงินสร้างบ้านให้ตากับยายจะได้สุขสบายเห็นไหมคะน่ารักมากเลยแซนดี้บอกว่าคำพูดที่พูดในไลฟ์อยากให้คนดูสนุกไปด้วยก็เลยโชว์ลีลาออกไปแบบนั้นโดยเห็นลีลาที่เห็นบางอันก็มีคนสองบางอันคิดเองนอกจากนี้ก็ยังติดตามพี่พิมรี่พายมาโดยตลอดจึงติดสไตล์การไลฟ์สดแบบนั้นตอนนี้ไลฟ์สดขายของได้ สองสาม เดือนแล้วคนดูสูงสุดหลักหมื่นแล้วก็เริ่มมีคนจำเธอได้แล้วก็มีคนขอถ่ายรูปเข้ามาเล่นๆมาทักทายด้วยก็ขอขอบคุณแฟนๆคนไทยทุกคนนะคะแล้วก็ฝากติดตามน้องแซนดี้ไปนานๆด้วย ขายเก่งมากแล้วแบบพูดจาเพราะน่ารักมากทีเดียวนะคะเด็กคนนี้มาอีกหนึ่ง